สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอร์ เช็คแอร์นะครับแอร์ ตอนนี้แอร์ มันไม่เย็น เหตุผลที่ไม่เย็นเนี่ยดูนี่นะครับเนี่ย เพื่อนๆท่านไหนมีแอร์นะครับ ฝานี้นะสามารถเปิดเช็คเบื้องต้นได้นะไม่ต้องเรียกช่างแอร์ นะไม่ต้องเรียกช่างแอร์ยี่ห้ออะไรก็ได้มันจะมี เปิดขึ้นมาแต่นี้ แกะมันจะมีมันจะมีแบบ ร่องใช่ไหมครับร่องอยู่สองฝั่ง แกะสองฝั่งเนี่ยสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแกะขึ้นมาก็จะเจอเขาเรียกว่าฟิลเตอร์แอร์ กรอง กรองฝุ่นนะครับดักฝุ่น อันนี้ อันนี้คือแอร์ใช้งานประจำนะครับมันก็เลย ฝุ่นเยอะต้องแกะตัวนี้ไปล้างนะ ค่อยๆแกะนะครับในห้องนอน อ่าค่อยๆแกะในห้องนอนเนี่ย นี่นะ นี่นะ อันนี้ข้างใน ถ้าถ้าถ้าไม่มีแผ่นเนี้ยข้างในเลอะก็เลยมีแผ่นนี้รองไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ แกะตัวนี้ไปล้างก็เย็นแล้วนะครับ
ยุง
เนี่ยนะนะ
ป้ายุง
โอเคนะครับ
ไปรับป้าไปรับ